สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมา นั่งเลาะริมทะเลนะคะ ชมบรรยากาศยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้า สดใสแต่ยังมีหมอกนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาเลาะริมทะเลยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ เรือจอดเต็มเลยตอนนี้เรือจอดเต็มยังไม่มีเรือวิ่งนะคะ เรือจอดเต็ม เลาะริมทะเลยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ เสียงเรือไม่ทราบว่าเรือ เรือลำไหน จอดนะคะเพื่อนๆ คิดว่าเรือลำนี้ละมั้งจอดเนี่ยในในตรงนี้เรือลำนี้จอด นกก็เยอะนะคะเพื่อนๆ นะ นกเยอะเลย นกเยอะ เพื่อนๆ แร่ <laughs> ฮะ ทำไมไม่ร้อยแยกใส่กันมา หืม
驚你啊！
อืม ท้องงอละเฮ้ย เห็นไหมเพื่อนๆนกเยอะเลย เอี้ยงนกเอี้ยงเอี้ยงโคงร้อง พามาชมนกฟังเสียงนกไปด้วยเห็นป่ะเพื่อนๆนกไม่ได้กลัวคนเลยนะเพื่อนๆนะเสียงเรือเสียงเรือ นี่ให้ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ไม่ทราบว่านกอะไรเพื่อนๆไปแล้ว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 ไม่ทราบว่านกอะไร กระถินก็เยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้เริ่มมีเรือนะคะเรือ วิ่งไปวิ่งมานะคะนกก็ร้อง ฟังเสียงนกริมทะเลไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มันจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆนกเยอะในย้อนแสง นกไม่ได้กลัวคนเลยนะคะเพื่อนๆเห็นคนแล้วนกจะมา เรือจอด เป็นแถวเลยนะคะเพื่อนๆหันหัวเรือไปทางทิศเดียวกันหมดนะคะมีเรือลำนี้ลำนี้ลำนี้กำลังจะข้ามไปเกาะลามานะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆอากาศร้อนมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยนกตัวนี้ร้อง ร้องร้องร้อง เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย สวยซะด้วย ร้อง นกมานั่งมองคนนะ นกไม่ได้กลัว Yuk Thai นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เรือลำโน้นวิ่งข้ามไปเกาะลำมานะคะเพื่อนๆเกาะลำมา ลำนี้เพิ่งมาจอดนะคะจอดยังไม่กี่นาทีนะคะ ยี่สิบนาทียังไม่ถึงเลยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาเลาะริมทะเลยามบ่ายมาชมฟังเสียงนกไปด้วยชมนกไปด้วยทั้งนกทั้งเรือเลยนะคะเพื่อนๆชมนกชมเรือ ลำนี้ลำนี้ลำนี้ก็เริ่มถอยหน้าถอยหลังแล้วเพื่อนๆกำลังจะออกแล้วนะคะ กำลังจะออกถอยหน้าถอยหลัง เสียงนกเสียงนก ไม่ทราบว่านกสองตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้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 ตัวไหน ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ เออมีคนดำผุดดำว่ายด้วย เห็นไหมเพื่อนๆ ดำผุดดำว่าย นกเยอะมากเห็นไหมเพื่อนๆ เรือจอดเป็นแถวมีเรือออก บางลำก็เริ่มออกนะคะเพื่อนๆลำนี้กำลังออกนะคะ เสียงดังมาเลย โน่นเรือบรรทุกสินค้าอยู่ไกลลิบๆเลย Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาชมคลิป เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ